โรงเรียนพนมไพรวิทยาคาร สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาร้อยเอ็ด สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ ตั้งอยู่เลขที่ สามห้าหนึ่ง หมู่ สาม ตำบลพนมไพร อำเภอพนมไพร จังหวัดร้อยเอ็ด โดยตั้งอยู่บนเนื้อที่ สี่สิบเก้า ไร่ สามงาน เก้าสิบสาม ตารางวา ปัจจุบันบริหารงานโดย นายอนุสรณ์ทาสคู ผู้อำนวยการโรงเรียนพนมไพรวิทยาคาร นายอเนกอุดมวงศ์ รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงบประมาณ นายอำนาจชินศรี รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารวิชาการ นางณัฐนินเปรมชยานัท รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารทั่วไป
สำหรับบริบทของโรงเรียนมีดังนี้ ข้อมูลอาคารสถานที่ หนึ่ง เนื้อที่โรงเรียน สี่สิบเก้า ไร่ สามงาน เก้าสิบสาม ตารางวา สอง อาคารเรียนถาวร ห้าหลัง คือ อาคารหนึ่ง อาคารคณิตศาสตร์และคอมพิวเตอร์ อาคารสอง อาคารสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม และสุขศึกษา อาคารสาม อาคารภาษาไทยและศิลปะ อาคารสี่ อาคารภาษาต่างประเทศ อังกฤษ จีน เกาหลี อาคารห้า อาคารวิทยาศาสตร์และห้องเรียนพิเศษ สาม โรงอาหาร สี่ พระสิริมงคลชัย ห้า ศาลเจ้าพ่อชัยมงคล หก อาคารหอสมุด เจ็ด ห้องประชุมฟ้ามุ่ย
โรงเรียนพนมไพรวิทยาคาร จะธำรงไว้ซึ่งปณิธานและพันธกิจหลักอันแน่วแน่ ที่จะมุ่งพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพตามมาตรฐานของสถานศึกษา และพัฒนาบุคลากรให้มีคุณภาพ สู่ประชาคมอาเซียนและมาตรฐานสากล